สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ในคลิปวิดีโอเป็นรุ่น Amazfit T-Rex 2 ส่งมาจากต่างจังหวัดของคุณ Pentor นะครับ นี่ลูกค้าส่งมา อาการเสียก็คือหน้าจอจะชอบติดติดดับดับๆนะครับ หน้าจอ สมมุติว่าเวลาเราเปิดใช้งานนะครับ มันจะต้องค้างอยู่ที่หน้าปกติ แต่ทีนี้เวลาเปิดลูกค้าจะหน้าจอมันจะแวบอะครับดำหน้าจอมืดไปนะครับ หน้าจอมืด แล้วก็ไม่มีภาพขึ้นมานะครับ แต่เวลากดปุ่ม เวลาแตะหน้าจอเนี่ย มันสั่นอยู่นะครับ สั่นอยู่ อย่างสมมุติว่าเรากดออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายพอกดปุ๊บนะครับ แป๊บหนึ่ง แล้วก็หน้าจอมันจะดับ แล้วก็หายไปนะครับ พอหน้าจอดับแล้วก็หายไปหายไปแล้วนะครับ กดปุ่มหน้าจอไม่กลับขึ้นมาครับ คือหน้าจอหายไปยาวๆเลยอะแล้วก็เวลากดปุ่มมันก็จะมีเสียงแล้วก็สั่นนะครับ แต่ภาพมันไม่ขึ้น ก็เลยแกะดูข้างในนะครับ สภาพข้างในนาฬิกาของลูกค้าเนี่ย น้ำเข้านะครับ น้ำเข้าไปตรงบริเวณจอนะครับ บริเวณจอ ที่น้ำเข้าไป แล้วก็เข้าไปช็อตส่วนต่างๆของภายในเครื่องนะครับ เข้าไปช็อตบอร์ด ช็อตอะไรพวกนี้นะครับ ทางร้านก็แก้จุดช็อตให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจอ และทีนี้แบตเตอรี่ของลูกค้านะครับ ก็เริ่มเสื่อมแล้ว เพราะว่าลูกค้าน่าจะใช้มาเป็นปีแล้วนะครับเริ่มเสื่อม ก็เลยเสนอลูกค้าไปนะครับ ว่าเปลี่ยนแบตด้วยไหมราคาพิเศษนะครับ ถ้าซ่อมหลายอย่างก็จะคิดราคาพิเศษให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตให้ลูกค้าโดยลูกค้าบอกเปลี่ยนแบตด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้หน้าจอนะครับ หน้าจอเนี่ยแถมติดฟิล์มกระจกให้นะครับ พอดีว่ามีฟิล์มกระจกเหลือพอดีนะครับ ติดฟิล์มกระจกให้แล้วนะครับ ที่หน้าจอมาทดสอบเครื่องนะครับ ตัวแบตเตอรี่ตัวใหม่ที่ใส่เข้าไปนะครับ ก็ชาร์จแบตเต็ม 100% ละชาร์จเข้านะครับ ทดสอบเปิดโหมดออกกำลังกายนะครับ โหมดวิ่ง ชั่วโมง 2 ชั่วโมง เครื่องก็ไปดับนะครับ ใช้งานได้ หน้าจอนะครับ เพิ่มแสงลดแสง ได้นะครับ ทดสอบปุ่มนะครับ ด้านซ้ายปุ่มดาวครับ แล้วก็ปุ่มอัพครับ ด้านขวานะครับ ปุ่ม select กับปุ่ม back ก็ได้นะครับ สัมผัสหน้าจอ ได้นะครับ โอเค ต่อไปทดสอบ เซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์ด้านหลัง ทดสอบเซนเซอร์ ตัวแรกจะเป็นเซนเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ จะเป็น สีเขียวด้านหลัง เดี๋ยวรอให้ ตัวนาฬิกาวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ใช้งานได้ นี่มันจะเป็นสีเขียวแบบนี้ นี่คือใช้ได้นะครับ ต่อไปจะเป็นตัววัดออกซิเจนนะครับ ออกซิเจนจะเป็นสีแดงนะ ด้านหลังนะครับ สีแดง โอเค ใช้งานได้นะครับ เนี่ย Amazfit นะครับ ใครที่มีปัญหาหน้าจอเสียนะครับ ที่ร้านรับซ่อม แบตเตอรี่เสื่อม แบตเตอรี่หมดเร็วรับซ่อมนะครับ ชาร์จไม่เข้านะครับ เสียบสายชาร์จและชาร์จไม่เข้า เนี่ยชาร์จไม่เข้า ไม่ขึ้นชาร์จแบบนี้นะครับ รับซ่อม ติดต่อมาได้เลยที่ Facebook นะครับ ช่องทางการติดต่อก็อยู่ที่หน้าจอให้แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ